ที่ขาขาดนี้โดนอะไรมาฮะ
โดนใน รถเฉี่ยวที่ขายติมมันเนี่ย เฉี่ยวขาขาด
เอาไป เข้าที่พักไปเลย ขึ้นเตียงเลยไหม เอาลุงลุงทำท่าใส่สิ ทำท่าใส่ให้คนเขาดูสิ เอาลงลงไปนั่ง ลงไปนั่งให้คนเขาดู เออ นั่ง เอาดูเบาะมันจะมีเลย จะไปเข้าที่ไหนเขาก็เลยไปถีบประตูพังซะห้องนึง
แล้วลุง ที่ขาขาดนี้โดนอะไรมาฮะ
โดนใน รถเฉี่ยวที่ขายติมมันเนี่ยเฉี่ยวขาขาดก็ผมก็ ก่อนทำมาขายติมบ้างอะไรบ้างขายลอตเตอรี่
แล้วที่ว่าเป่าแคนเป่าอะไรฮะ
อ๋อเป่าแคนนี่มันเป่าไม่กี่ปีแล้ว
แล้วเมื่อก่อนที่ว่ามีวง เป่า
โอ้ยสมัยก่อนมีวง
งานเยอะไหมฮะเมื่อก่อน
ฮะ
เมื่อก่อนงานเยอะไหม
มันก็มีพอมี มันมีหลายวง ในหมู่บ้านนะ
แล้วชื่อวงของลุงวงอะไร
วงนั้นเพชรไผ่หูช้าง ให้ช่วยเหลือก็ทางรถทาง อะไร
อยากได้รถ อยากได้รถยกใหม่
อืม เงิน ยังชีพ
รถเนี่ยเคยโยกไกลสุดที่ไหนฮะ
ถึงบ้าน โยกไปถึงกำแพงแสนก็โยกไปได้ หนกนกก็เคยโยกไปก่อน
ก็ไม่กลัวรถเหรอฮะ
อืมแต่ก็ชี้ซ้ายไปไปปฏิบัติธรรมอะลูกช้าก็ไปไปถึงสองโมงไม่ได้ไปหลายปีแล้ว
ก็รู้จักลุงมาตั้งแต่ยังเด็ก ก็ ไปไปมามาจากหมู่บ้านนี้แหละ ก็ไม่ค่อยได้สนิทกัน เพราะว่าอายุห่างกัน ตอนนี้ไปเจอแกที่หน้าโลตัส แกไปเป่าแคน หน้าตาไม่สดชื่นเลยอ่ะ ก็เลยเข้าไปถามว่าจำได้ไหม แกก็จำฉันไม่ได้หรอก ฉันก็บอกบอกชื่อเขาบอกชื่อพ่อไป เขาก็เออ แล้วเองอยู่ที่ไหน ก็บอกเอาก็อยู่หมู่บ้านเดียวกันนี่แหละ แกก็เลยให้ตังค์แกสองร้อย บอกว่ามีอะไรติดขัดให้บอกนะ แต่นี้ แกไปล้มที่เนี่ยมาแล้วแกก็ลุกไม่ได้ แกก็โยกรถไปที่ริมทางบ้านฉันอยู่ตรงนั้น ออกมาฉันก็เห็น ฉันก็ถามว่าลุงเป็นไรหน้าไม่สดชื่น เขาบอกว่าไปล้มมา เขาก็บอกว่าเออดูเจ็บหนักอะปากสั่นเลย ฉันก็เลยเขาก็บอกว่าเขาอยากกลับไปบ้านไผ่หูช้าง ฉันก็พาเขาไป ที่บ้าน หลานก็ไม่พูดกับเขาอะฉันก็ พูดกับเขาว่าลุงอะป่วยมากนะ อยากมาพักที่นี่ เราขน ที่นอนเตียงอะไรไปแล้ว บอกว่าเราจะไม่รบกวนที่บ้านใหญ่หรอก เราจะตั้งเพิงไว้ แล้วก็จ้างคนมาดูแล เขาก็ไม่ให้ ไม่ให้ตั้ง ก็ไปแวะบ้านเพื่อนแกอีกคนนึง เพื่อนเขาก็เลยบอกว่า อ๋อ ไปอยู่ที่ไปขอนายกได้ นายกอบต.จะให้เราเนี่ยไปอยู่ที่ ที่ดินของชลประทาน ใครไม่มีก็ไปอยู่ ก็พากันไปดู โอ้ยมันไกลเหลือเกิน แกก็ไม่อยากอยู่ อยากอยู่ใกล้พี่ใกล้น้อง เออ ฉันก็เลยพาเขากลับมากำแพงแสน แบบว่าดูแกเสียใจว่าหลานไม่รับแกไว้อะ มาที่นี่ก็เลยหาที่ดินในหมู่บ้านก็เลยไปได้ตรงนั้นอะเช่าแกเขาเดือนละพัน ปีละพัน ก็ไปสร้างกระต๊อบนั่นน่ะ ก็มีคนร่วมบริจาคนะ หลายคน ยี่สิบบ้างร้อยหนึ่งก็มีสิบกว่าบาทก็มี ผู้ใหญ่เขาก็ช่วยมาพันหนึ่ง ก็ไปสร้างบ้านนั่นน่ะแปดหมื่น แต่ก็ขอทะเบียนบ้านยังไม่ได้เลย น้ำไฟก็ต้องอาศัยเขา น้ำก็โยง แบบหิ้วข้ามถนนไปอ่ะเพราะบ้านแกมันอยู่ฝั่งถนนคนอื่นที่ทุ่งนามันเป็นโรงนาน่ะ เราก็ พาแกไปอยู่มาตั้งแต่วันอาทิตย์แล้ว ก็สุขภาพแกก็ดีขึ้นแต่ว่าขาแกเนี่ยหลุดแกก็เดินไปไหนไม่ได้ มาที่หมู่บ้านเราเนี่ยหมู่บ้านเนี้ยจัดวนวงไปวงโดดโซ่งไปฟ้อนรำตามงานต่างๆโชว์นะตอนนั้นลุงเขามีฐานะดีก็มีแต่คนต้อนรับยินดีนะไปงานไหนก็เอาลุงไปไปเป่าแคนไปฟ้อนไปรำกันนะสนุกสนาน พอลุงเป็นอย่างนี้มาไม่มีใครพูดกับลุงเลยหมู่บ้านเราเขาก็ไม่อยากให้ลุงอยู่ที่นี่เขาว่าทำให้เสียภาพพจน์สวนหย่อมก็ห้องน้ำเขาก็ล็อกไม่ให้ใช้ไฟฟ้าเขาก็สับคัทเอาท์ไม่ให้แกใช้ให้แกอยู่กับมืดอย่างนั้นน่ะ แล้วน้ำนะแกก็อาบด้วยน้ำรดต้นไม้เนี่ยเราไปที่ไผ่หูช้างนะเพื่อนบ้านดีกับแกทุกคนนะ ทักทายปราศัยอะไรเรียกหากับแกนะเราดูว่าเออลูกลูกหลานแกไม่ดีกับแกนะแต่เพื่อนบ้านดีนะ เออรักแกเมตตาแกกันทั้งนั้นน่ะแกโยกรถจากที่นี่ไปเห็นเพื่อนบ้านเขาบอกว่าไปถึงวัดไผ่หูช้างนะแกไปถึงจนเย็น บางครั้งแกต้องไปรับของอะไรของแจกคนพิการนะนะ ไปที่นู่นโยกเสร็จแล้วแกกลับมาไม่ทันหรอกแกก็นอนนอนบ้านเพื่อนบ้านอ่ะ